หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าจะดูวัดรอบวัดความเร็วเป็นเข็มดิจิตอลได้เลยนะครับ เป็นแบบเข็มกวาดนะครับ เหมือนตัว titanium เลย แล้วก็ดูอุณหภูมิเป็นแบบตัวเลขได้ รวมถึงลมยางนะครับ ก็จะดูเป็นอุณหภูมิลมยางกับแรงดันได้นะครับอุณหภูมิข้างบนที่ดูได้ก็จะมีน้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับ สามารถดูเป็นตัวเลขเป็นดิจิตอลได้เลย แล้วก็มีระบบตรวจจับป้ายจราจรนะครับ ขับผ่านพวกป้ายความเร็วเขาก็จะขึ้นตัวเลขให้ อันนี้กรอเลขไมล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ของเดิมมันจะมาเป็น 0.5 กิโลนะครับ มาดูตั้งค่ากันหน่อยนะครับ ตัว Time Monitor ก็มีตัว Reset นะครับ หรือว่าจำค่า <coughs> ตัวนำทางนะครับ ที่ขึ้นบนเรือนไมล์ เกจก็จะเป็นโดยประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ไมวิวตั้งให้ลูกค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีโหมดขับขี่ที่เปิดเพิ่มด้วยนะครับ ใช้ได้ทุกโหมดเลย กดโหมดซ้ายปุ๊บกล้อง 360 ก็จะขึ้นนะครับ โอเค โดยรวมประมาณนี้ครับผม Everest Sport Pack B นะครับ หรือว่า Sport ธรรมดา หรือว่า Everest 10 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ก็จะได้แบบนี้เลย โอเค ขอบคุณครับ